ครับนี่ก็ลุงหว่างก็ปิ้งปลาป่นนะครับ ว่าจะป่นปลาทูไม่ได้ป่นนะครับเอาปิ้งปลาเอาปลาแห้งนะครับ เอาปลาแห้งมาป่นนะครับ ทีนี้ ก็ปิ้งปลาอยู่นะครับ ปิ้งปลาอยู่เดี๋ยวให้ FC ดูนะครับ นี่นะครับ ปิ้งปลาอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะปิ้งปลาป่นนะครับ กินกับผักนะครับ อันนี้ก็ตอนเที่ยงนะครับ จะกินข้าวตอนเที่ยงนี่แหละครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็ป่นปลาเลยนะครับ ป่นปลาแห้งนะครับปลาแห้ง ป่นปลาแห้งเลย มาทีนี้เอาครกมา เอาครกเอาเกลือมา เดี๋ยวลุงหว่างก็จะป่นปลาก่อน ป่นปลาก่อนนะครับ นี่ก็เอาชูรสใส่นะครับชูรส ครับนี่ก็เกลือนะครับลุงหว่างเอาเกลือใส่ ใส่เกลือเลย เดี๋ยวตำพริกก่อนนะครับ ตำพริกก่อน ไม่กล้ามองครกนะครับกลัวพริกเข้าตา <laughs> ต้องหันหน้าออก เพราะว่าเคยเข้าตาหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าเรามองครกแบบนี้ตำพริก พริกจะชอบ อะไรนะพริกจะชอบ เข้าตานะครับเข้าตา เดี๋ยวก็จะเอาปลาแห้งใส่นะครับ ใส่เป็นตัวเลยนะครับใส่เป็นตัวเลย อันนี้ลุงหว่างไม่ต้องบีแล้วนะครับ อันนี้ใส่ไปเลยนะครับใส่เลย ใส่หมดนี่นะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวป่นปลาแห้งนะครับป่นปลาแห้งหอมๆอร่อย อ๋อ หอมจังเลยครับหอมหอม หอมมาก ตำเลยนะครับทีนี้ตำเลย นี่ก็ต้องตำให้ละเอียดนะครับตำให้ละเอียดมากๆหน่อย เดี๋ยวทำมองโคกนะครับ มองโคกแล้ว หัวแจ๋วจะเข้าตานะครับ เดี๋ยวหอมจะใส่ทีหลังนะครับตำให้ปลาละเอียดก่อน ปลานี่ก็เหนียวจังเลยนะครับปลานี่ ปลาเหนียวนะครับปลาเหนียวอยู่ นี่ก็ตำนานๆนะครับมันไม่ละเอียด นานหน่อย โอ้ตำนานอยู่นะครับตำนานอยู่ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่ละเอียดนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็รออีกแป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็ลุงหว่างก็จะเอาหอมใส่นะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็จะเอาหอมเปใส่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าหอมเปนะครับหอมเป นี่นะครับนี่ก็หอมมาหอมนะครับ เดี๋ยวให้ FC ดูนะครับ ป่นปลานะครับ ป่นปลาลุงหว่าง นี่นะครับ ป่นปลานะครับ น่าอร่อยอร่อยนะครับ ก็เอาไปกินกับลวกผักนะครับ ครับ ดูแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ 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 ล้มนะครับ <coughs> ขอบคุณมากครับ FC นะครับ ขอบคุณครับ ครับ นี่ก็ป่นปลานะครับ กินข้าวเที่ยงนะครับ นี่ลุงหว่างก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มา มา มากินข้าวด้วยกันนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ก็จะกินข้าวแล้วนะครับ เที่ยงเที่ยงแล้วครับ วันนี้จะกินลวกผักหน่อย วันนี้อยู่บ้านพัฒนาบ้านด้วยนะครับ โอ้ย ก็ยังไม่เสร็จอยู่เลยนะครับ พัฒนาบ้าน เพราะว่าขยะมันเยอะนะครับ ที่ขยะนะครับ ก็เยอะมาก ก็นานแล้วยังไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนู่นแหละ เดือนสองเดือนแล้ว ครับ วันนี้ก็ทำความสะอาด แล้วก็จะกินข้าวเที่ยงนะครับ ในพักกินข้าวเที่ยงนะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ